สำนักงานประกันสังคมได้ชี้แจงว่าผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่ลาออกจากงาน หากต้องการรักษาสิทธิประโยชน์ของประกันสังคม ควรสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า โดยจ่ายเพียงเดือนละ สี่ร้อยสามสิบสอง บาท โดย เฟซบุ๊ก สำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานระบุว่าผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ได้รับการปรับลดอัตราเงินสมทบ มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เหลือส่งเงินสมทบ เก้าสิบเอ็ด บาทต่อเดือน เป็นเวลา สาม เดือน คือเดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คุณสมบัติการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า เคยเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม นำส่งเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า สิบสอง เดือน ออกจากงานไม่เกิน หก เดือน นับแต่วันที่ลาออกจากงาน ต้องไม่เป็นผู้รับประโยชน์ทดแทนกรณีทุพพลภาพจากกองทุนประกันสังคม ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ลาออกจากงานเมื่อสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า เพื่อรักษาสิทธิประกันสังคม รับความคุ้มครอง หก กรณี กรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย กรณีคลอดบุตร กรณีทุพพลภาพ กรณีเสียชีวิต กรณีสงเคราะห์บุตร กรณีชราภาพ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับประกันสังคมได้ที่ เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช สายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง